ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับพอกับเฮาอีกคือเก่าครับค่ายตระกูลหอมครับผม มื้อนี้มาจุดบั้งไฟ6หุ่นครับ2บั้งครับ ความยาว37เส้นนะครับผม ไปเบิง วิธีพันล่างตอนกับตอนจูดนะครับผม ไปเลยครับผม
เอาหยังมาอยู่
นี่
เขาคือเฮ็ดแนวอยู่กัน
สักก็เฮ็ดนี่
กำลังล่างได้บ้าง
เพิ่นว่าอั่นเพิ่นสิเซาว่าซั่นเอาไปเอามาบานนี่ บ่เซาตัว
ไผเศร้า
สร้างวุฒินั่นล่ะ
เป็นทาง
ว่าสิเซา
เศร้าเรียน
ว่าสิเซาเรียน เฮ็ดมือหัวมือนั่นห่วยเขาว่านมาเครื่องโลพุ่นละ มันแตกนะตอกตอกแล้วมันแตกมาแตก ก็เลยมาเฮ็ดเบิ่ง นี่แล้วสูตรนี่ล่ะ
เอาละบ่คันอยู่นี่
เอาละดิ
เอาโอ้ย
ดวลกันได้มือนี่ <laughs>
ล่างครับล่างล่าง
ดวลกันคือเก่า
หูมูหูจ้าได้มือนี่
แม่น
มันจังคุยบ่ได้นะ คัน แพ้ก็สิว่าก็สิยอมรับไปนะ
ใส่อันนี้
แพ้ก็สิยอมรับไปนะว่าสู้บ่ได้เออ งานบ่สร้างโจ มื้อนี้สร้างโจมาเลยครับ
โอ้นี่แหละประมาณนี้แหละ
นี่
ประมาณนี้
ลูกไส้หลาผ้าเพื่อน
ต้องลูกไส้ล่ะพาเพื่อนครับ
ส่องเพื่อนครับ
ครับอย่าลืมติดตามนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
นี่
ลูกไส้หล่ะ
เนี่ยเด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่ครับ
แต่ว่าลูก
ช่วยกันครับพี่น้องครับ
ซอยกันนะครับ
ครับทีมงาน3ปอนะครับ
บ่เป็นประยุทธ์ดิ
บาย
ประยุทธ์ประวิตรบ่ไปเด้บ่ไปเด้
บาย
ลูกพี่ไงเด้ลูกพี่ไงเด้
บาย
ขี้นอนคือเก่าเราดีเนาะเราแจกเงินเนาะไปสิบ่ฮักเราเดี๋ยวนี้
ขี่เนาะ
รู้ตัวบ่อยู่นี่
เฮ็ดสมัยนานติดีดีติบ่เลือกดอกสมัยนานติ
ให้เราพักผ่อนซะสมัยน่ะ สมัยนี้
เอาถ้าเบิ่งบัดจุดครับ บัดเขามาต่อคอมเมนต์ เอาอีกแล้วดิ นี่ ขึ้นฐานแล้วครับสร้างปิง
คือคำไว้แท้ดิแม่
โอ้มือนั่นยังฟ้าเปิดอยู่เนาะ
ใช่ละมาให้ระบบฟุต
อ๋อ เรดาร์มันกำลังไล่เลี่ยนเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ครับสายแต่ว่าสายประมาณ3 เมตรนี่กู30 เมตรนี่ดิ
เอานับเลยนะพ่อม
ฮึบ
เบาแน่เบาแน่
ขอให้โชคดีครับ 1 2 3 ปล่อยครับ
หนักกล้องเลยกล้องเลยกล้องพร้อมเลย ไป อู้เขาคว้าไปใช่ปะ
ลากมานมๆครับพี่น้องครับ
ไปครับไปนั่น นั่นสูงเติบเด้อครับพี่น้องเอ้ยบาทนี่
นม
เอาครับ
ยังตามไปเบิ้งซ้ายก่อนครับ
จังตามเบิ้ง เรดาร์มันครับ
นี่แหละพี่น้อง
47วิครับ สาวปอดเต้นอีกแล้ว
มันเหมือนน้ำมัน
โอ้ยยัง
มันจะปิดพับๆลง
มันก็เป็นจังซั่น บั้งไฟบ่เผา
แม่นบ่
โอ้ยเผา
มันก็แดงอยู่ซั่น
ว่ามันแดงอยู่ด้วยล่ะ
มันแต่ว่าข้อด่างดีเด้
ข้อลากตัวหันถ้ามันเผามันสิวืบ
นี่
สุดท้ายมันสินะ
รอลุ้นสร้างปอนครับ
บ่แปลว่า
เอาจูดเนี่ยขึ้นไปตกลงวางฝากง่ายๆละ
เอา
มันขึ้นเนาะ บัดอันอื่น
ดอกเฮ็ดบ่ขึ้น
บัดอันอื่นขึ้นเบิดอันอื่นขึ้นทุกอันเนาะ
อ้าวเล่าหญ้าคือเก่าครับมื้อนี้
บั้งไฟนี่
นี่แหละครับมันหมานย้อนหญ้านี่เด้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราค้ำแล้ว
หญ้าแถวเก่าอีกเช่นเคย
มันคือออกฮ้อนโตใช่ปะ
อันผู้ใดมาเกี่ยวหญ้าให้งัวแถวนี้บ่ต้องเด้อครับเด้อบ่ต้องมาเด้อ
หมดสิครับ เข้มขี้เกียจหมด
เข้มขี้เกียจตายก็นะมึง
เฮ็ดได้ขึ้นใหม่
นี่
ขึ้นจอขึ้นสูงข้างนอกไฟเนาะ
จำแม่เนาะไอ้เนาะ บ่เผา หัวมันเปียกหมดบ่
คือเด้สามจุ่มพุ่นเด้เมื่อกี้ จุ่มน้ำสามจุ่มพุ่นเด้ ญาติมันแล่นใส่คอก่อนดิ
นะครับ รอลุ้นครับ เอานับเลยพี่
ก่อนนะครับ ไปเรื่อยได้
นับเลยพี่
150 เกิด
เปิด 150
เปิด 150 ครับ
พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม ไป ไปครับ ไป อ๋อ แฮงจำดีบ้างมีบ้างดิ
จำเป็นจำ ป๊าดบั้ง
โอ้ เห็นเลยตาเป่า
โอ้ย
ครับผม
โอ้ ผู้ใด ผู้ใด เห็นแล้ว เห็นแล้ว มาบ มาบแล้วคุณ
โอ้ย ย่อยอยู่ครับ ย่อยอยู่
ลากมา
พูด
ลากมาแล้ว
เบิ่งเพิ่นไล่เลี่ยนครับ
โอ้ย ย่อยเข้ามาแล้ว โอ้ย เบรกอยู่นะนั่นน่ะ
เบรกแล้ว เบรกแล้ว
ยังมั่วอยู่ มันสูง ปรับกล้องยังบ่ได้ มีโอกาสหาย
ห่วย ถ้าแนมต่ำไปเด้อฮะ
ไฟเบาดี บั้งไฟเบาดี ปรับกล้องยังบ่ได้เลยวะ
เป็นไล่ๆ อยู่
โอ้ย บ่เห็นด้วยนี่
เนี่ย
หายแล้ว หลุดกล้องแล้ว
อ้าว โยสนะซะบ่เนาะผมบัดแนวนี้ อะไรเบิ่ง อะไรเบิ่ง ดักเอา
เพื่อนมาเห็นต่ำๆ จังมื้อนี้
เบาดีเนาะ เดี๋ยวมา เอ้า
นก
ได้ล่ะ
นกมันกิน
เดี๋ยวมา ล่างๆ อยู่ มันขี่ล่างๆ อยู่ แม่งก็มาผิดแล้วปะ ต่ำหรือสูงนี่องศานี่
ต่ำอยู่ ใกล้จะฮอดเที่ยงล่ะ
มาพี่สะบัวบั้งไฟ
เออ
เห็นบ่
นกดอกอันนั้น
ล่างอยู่ ล่างอยู่ โพแล้ว โพแล้ว โพแล้ว
อ้าว เห็นละบาดพี่น้อง แต่ว่าอยู่ต่ำๆ นี่ครับ
ไล่ขีด ไล่ขีด ลายขีด
ลายขีด ขีดสโลปขึ้นขวาบ่
เห็นบ่ บ่รู้ว่าทางไหน แต่ว่าเห็นในนี่เป็นลายขีด
ลายขีดถู
ได้ลายขีดออกมาแล้ว
นี่ครับ ลายขีด มึงลายขีด
ป๊าด มันไปไกลอีหลีเด้อ
ดักเอาอยู่ใต้พี่เมื่อกี้
โอ้ บ่เห็นนำเพิ่นเนาะครับ
ไกลเด้
โอ้ สัตว์ละบัดนี้
นี่ยังมาขี่ปะ
เห็นแล้ว เห็นบ่
ลูกตาอยู่ที่นี่ไหม
เห็นบ่
นี่มองนี่ไหม
ใส่ ซ่องโกโก้นี่บ่
นี่ไหม เมื่อกี้มีปลาเสือตัวนี้
ราคา 150 ไหวไม่ไหว
120 ผ่าน
เออ น่าสิได้อยู่เด้อ เบิ่งก่อน
ผ่าน
ข้างซ้ายมองอันส้มๆ นี่ มองขี้ฟ้าส้มๆ
ขี้ฟ้าส้มๆ ใต้เถียง ที่นี่ส้มๆ ทางซ้ายต้นไม้
ปาด ไกลอีหลีเด้อพุ่นนะ เอาขี้ฟ้าส้ม ฟ้าส้มจังหน่อยสิ พื้นแจ้งข้างส้ม
160 ผ่านไป
เอ้า ขี้ฟ้าส้มแล้ว
ขี้ฟ้าส้ม
ปลายไม้
ขึ้นเขา ขึ้นเขา
ปลายไม้ ปลายไม้ มองคือจังกกดูนี่มันบ่นี่ น้อยๆ นี่
เออ เออ
พอปลายไม้แล้ว
นี่น้อยๆ ไกลๆ พุ่น นกกำลังบินผ่าน
ปึ๊บ วิดปลายไม้พี่น้อง วิดปลายไม้เด้อ
ไม้น้อยครับนี่
ต่ำลงมา หนึ่ง สอง เป๊ะ เวลา
183 ครับ
อ้าว <laughs> สุดยอด โอ้ย สุดยอดพี่น้อง มาผ่ออยู่พี่เลี้ยงมาเทีย
ดักไก่พี่เลย
สุดยอดพี่น้อง
ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม กะช่างปิงออก 41 วินาทีนะครับ ช่างปอนออก 183 วินาทีครับ ครับผม ขนาด 6 หุ่นนะครับ จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานค่ายตระกูลหอมนำแน่ครับผม พ้อกันในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ